เลยครับก็ต้องกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมมิสเตอร์เจในเกม Vast Survival นะครับ ซึ่งเกมนี้ผมเห็นคนเล่นกันมากเลย ผมเลยเอามั่งนะครับ ก็ชื่อเซิร์ฟของผมก็ เดี๋ยว ผมจะเปิดเล่นทุกวันนะครับ ถ้าผมว่างก็คือ คนไทย มา คุย กันนะครับ คนไทยไม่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 เออไป เอาอะไรดี เอา คน มาคุยกันแล้วกันนะครับ มาคุยกันนะครับ ถ้าใครเจอเซิร์ฟผมก็เข้ามาเล่นได้นะครับ แล้วก็ เติม ที เอช ไปด้วยนะครับ สักกี่คนดี ประมาณนี้นะครับ สักเก้าคน เดี๋ยว นี่เจ็ดนี่แปดนี่เก้า ผมจะเอาสิบได้ไหม โอเค งั้นเอาช่างแม่งแล้วครับ มาเรามาเริ่มกันเลยครับ ซึ่ง ชื่อเกมเดี๋ยวผมจะเขียนชื่อ ติดไว้ให้นะครับ ข้างล่างใต้คลิปเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ลองมาดูว่าเกมนี้เป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวผมก็จะบอกสอนทำไอ้นู่นนี่นั่นต่างๆเลยนะ เดี๋ยว ทำให้ดูครับ ซึ่งเกมนี้ก็ต้อง ระวังนะครับ ระวังพวก เอ่อ คนชาวต่างชาตินะครับ นี่ครับ นี่ ตัวเราก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เวลาวิ่งเร็วก็จะเหมือนตุ๊ดนิดนึงนะ เราแล้วคุณเห็นตรงกล้องตรงนี้ไหมครับ กล้องตรงเนี้ยนะที่ผมกดอยู่มันคือมุมมองของเรานะครับ ซึ่ง ตรงข้างล่างกล้องตรงเนี้ยมันคือเวลาเก็บของนะครับ มันจะมีให้เก็บตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นสปีดนะครับ วิ่งนะครับ ซึ่งตรงรูปกระเป๋านี่จะเป็นตัวเรานะครับคุณผู้ชม แล้วก็ ตรงที่เป็นรูปลำโพงนี่สามารถเอาไว้คุยกับเพื่อน ที่เล่นออนไลน์กันกับเรานะครับ เดี๋ยวถ้าโทรศัพท์ผมแหลกๆแล้วแสดงว่ามีคนมาครับ ซึ่งไอตัวเนี้ย อะไรเนี่ย Attack ใช่ไหม ไม่รู้นะครับ ก็จะเอาไว้ตีนะครับ เดี๋ยว เราจะทำให้คุณผู้ชมดูกันเลยแล้วกัน ที่ผมทำงี้เพราะว่า อ๋อ แบตเหลือน้อย มันจะกดไม่โดนนะครับ เราต้องทำอย่างนี้เพื่อให้มันกดโดนใหม่ เดี๋ยว ปืนนะครับ ของพวกนี้มันคืออะไร โอเค อือหือ เฮ้ย มันคืออะไรอะ ทำไมผมกดมันไม่โดน โอเค นี่ปืนครับ เดี๋ยว นี่คือตัวเรานะครับ เวลาเอาออกมันเอาออกไงก็ไม่รู้นะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรา ใส่ชุดนี้ปุ๊บ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ เวลาเอาออกไงวะ เดี๋ยวผมแม่งโดนยิงเลย โอเคเราแหลกๆแล้วเนี่ย เมื่อกี้มันแหลกนะครับ เหมือนมีคนเข้ามานะครับ ตอนนี้ถือปืนอยู่นะครับ เราเป็นอีกมุมมองหนึ่ง กดซูม เล็งเลยนะครับ โอเค โอ้โห ปืนลั่นตกใจ เบาเสียงหน่อย <laughs> ปืนลั่น ปืนลั่น โอเค เก็บปืนนะครับ โอ้โห เมื่อกี้ปืนลั่นนะครับคุณผู้ชม ตกใจเลย เดี๋ยว เราขอส่องแป๊บนะครับ อยู่บ้านร้างนะครับ ถ้าเจอผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ ว่ามีคนมาส่องเราไหม นี่ครับ ดูตามช่องนะครับ โอเคนะครับ เฮ้ย นี่คนนี่ว่ะ ใช่ น่าคนอยู่นั้นอะ โอเคโอเค เดี๋ยว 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 โอเคครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เราไปเจอเขากันหน่อยนะครับ เราจะไปถามเขาว่าเป็นคนไทยไหม คุณใช่คนไทยไหมครับ เขาหายไปไหนแล้ว เขาหายไปไหนแล้ว เขาหายไปไหนแล้วคุณผู้ชม ต้องดูดีๆนะครับ เผื่อเขาอาจจะเป็นตัวร้าย โอ้โห แหลก แหลกอย่างนี้มีคนเข้ามาชัวร์เลยครับพี่ เดี๋ยว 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 เราอยู่ในบ้านก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ปืนนี้ดีกว่า ปืนนี้ผมว่าน่าจะแรงนะครับ เดี๋ยวเราจะรอคนคุยนะครับ ถ้าแหลกอย่างนี้จะมีอยู่สองอย่างนะครับ ซึ่งจะมีคนเข้ามากับคนที่ออกไปนะครับ เราดูก่อน คนคนนั้นเขาอยู่ไหน เขาหายไปแล้วนะครับ โอเค ตรงนั้น โอ้ยแหลก โอ้โห แหลกมากครับคุณผู้ชม เดี๋ยว ผมส่องแป๊บหนึ่ง โอเคมีเหล็กอยู่ตรงนี้นะครับ เราอย่าเพิ่งออกไปนะครับเผื่อเราโดน ส่องอยู่เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวผมไปดูนั้นก่อน คน ถ้าแหลกมันจะมีคนที่เข้ามาคนที่ออกไปนะครับ ซึ่ง คุณผู้ชม เห็นเนื้อเอ้ยเห็นกวางตรงนั้นไหม ตรงนั้นมันก็ ต้องเอามากินนะครับเออผมลืมบอกไปเลย คุณเห็นสีสีข้างบนไหมครับ ตรง อะไรวะ ไอ้ตรง เดี๋ยวแป๊บ เอ้าทำไมไม่มา ตรงใกล้ๆปืนนะครับ แถวเนี้ยโอเคนั่นแหละ ที่เป็นสีสีนะครับสีเขียวแรกนะมันก็จะเป็นโอ้โหแหลก มันก็จะบอกว่า สีเขียวคือเลือดของเรานะครับแล้วก็สีเหลืองๆก็จะเป็น หลอดอาหารเราต้องกินอาหารนะครับ แล้วก็อีกสองอันผมยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปส่องก่อนว่ามีคนเข้ามาเปล่า โอเคไม่มีนะครับด้านนี้ ไม่มีอะไรนะครับ โอเคเราไปต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะ ดูก่อนว่า มีคนไหม ไม่ไม่น่าจะมีนะครับ โอเค โอ้โห แหลกอย่างนี้นะครับเฮ้ยอะไรวะ อ๋อ แหลกนะครับ โอเค เรา ต้องดูให้รอบคอบนะครับเผื่อ เขามายิงเรานะครับเราต้องดูก่อน เป็นต่างชาติหรือคนไทยนะครับ โอเค โอ้ยทำไมมันแหลกรัวอย่างนี้ คนเข้ามาหรือคนออกไปวะเนี่ยมันแหลกชิบหายเลยซาน ระวัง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  เข้ามา โอ้ยเข้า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  มันเห็นเรา แหลกมากเลยครับคุณผู้ชม มันโคตรแหลกอ่ะอือหือ โอเคเดี๋ยว เราส่องก่อนนะครับ น่าจะไม่มีใครนะครับคุณผู้ชม เราก็ไอ้นั่นเลย ต้องดูดีๆครับ อือหือ อือหือ แหลกมากครับ เฮ้ยผมเหมือนเจอคนนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดู ตรงนั้น เห็นไหมเห็นไหม ตัวตรงไกลปืนครับที่เล็ง หายไปแล้วนะครับ แสดงว่ามีคนเข้าเซิร์ฟเรามานะครับ เราต้องลุ้นกันอีกทีว่าเป็นคนไทยหรือต่างชาตินะครับ เราไปส่องที่เดิมก่อนนะครับ อือฮึอือฮึมีคนมาส่องเราไหม น่าจะไม่มีนะครับ ไม่มีใครนะครับ เขาไปกันหมดแล้วนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินเสียงคนไหมครับคุณผู้ชม ฮัลโหลครับ ฮัลโหล อะไรนะครับ เขาบอกห้ามยิงนะครับ <laughs> โอเคนะครับ แสดงว่าเขาจบชีวิตลงแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ ก็โอเคนะครับสำหรับ part นี้ผมมิสเตอร์เจก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบมากก็กด sub ไว้เลยนะครับ เพื่อจะได้ไม่ติดตาม แล้วก็ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆของผมนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ